สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น สีมินครับ <laughs> โอ้ kobelco SK สองร้อยรุ่น SM งานปากบอครับ จัดไปเป็นพันเที่ยวเลย สงสัยจะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปตีกอไผ่ <laughs> เอา โอ้ สงสัยจะขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านครับ ทีมงานถอยก่อนนะถอยนะ ไม่ถอยเหม็นนะ <laughs> เออ ลั่นครับมีลั่น สงสัยอยากกลับบ้านเต็มทีแล้ว เอ๊ะไปไหนนะ โอ้ สงสัยไปเคลียริ่งป่าต่อ ตามไปน้องตามไป นิ่งกิ๊บเลยครับ โอ้โห สุโขยกับเวฟคันนี้ สงสัยจะเสร็จงานแล้ว ขึ้นตรงไหนเอ่ย โอ้สาบเสือครับสาบเสือ <laughs> โอ้ เสือมิมบ่ล่ะ ยี่สิบเอ็ดตันกับเจ็ดร้อยกิโลกรัมครับ ร้อยห้าสิบห้าพลังม้า ดูแล้วมีความคล่องตัวดีครับนะ แล้วก็ระบบเรื่องเหล็กเรื่องอะไรนี่ แข็งโป๊กครับ ทีมงานทอเจริญทรัพย์นี่แกโหดอยู่แล้วครับนะสายโหด สายแข็งบุรีรัมย์อีกสายหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างจะบริหารจัดการดีครับ แกใช้แต่ kobelco เฮ้ย บอกว่าจะลงไปนะ สงสัย สงสัยจะลงไปตีกอไผ่ครับ หรือว่าตีปลวก แสะแสะระวังครับนะป่ามันตรงนี้ป่ามัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหลอดไฟห้าดวงครับ เครื่องฮีโน่นี่ก็ อึดดีครับนะอึดทนครับนะ ไม่ว่าจะเป็นสี่สูบหรือว่าหกสูบ อย่าบอกนะลงมา อ๋อจะเคลียร์ให้สวยงามครับ เคลียริ่งให้เอาลงจริงๆด้วยพี่น้อง เอ้ย ไหลมา เหยียบมันนะเหยียบมัน เฮ้ย ไม่ยังละเอา โอ้ยกอไผ่พี่น้องเอ้ย โอ้ค่อยขุดกอไผ่ออก งานเหมางานเหมาก็ต้องทำครับนะ เอ้ย โอ้ เสียงครางครับเสียงคราง โอ้หมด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 หนีหมดกันโอ้ โอ้ หมดหลายน้องหมดหลาย ฟึบ ขวานกันขวานกันครับ เอากอไผ่ออก การทำงานก็คล่องตัวดีครับ สิ่งจุดเด่นของเขาก็จะมีความประหยัดนะครับเป็นเลิศเลย ประหยัดเชื้อเพลิงครับ นั่นทำให้เขาครองตลาดนะครับ แต่อย่างยาวนาน ถือว่าสำคัญนะครับเรื่องเชื้อเพลิง ทุกค่ายก็ต้องปรับแต่งหรือว่า สูตรใครสูตรมันแหละครับ ประหยัดไม่พอครับมีความเร็วสูงอีก อะไรนั้นหาง่ายครับพี่น้อง เพราะว่าศูนย์เยอะอ๋อ <laughs> กระดึบเข้าไปครับ โอ้ยไผ่อย่างสวยนี่ ไผ่อย่างนี้มันกินหน่อไม่ได้มั้งนี่ เออ รากเยอะครับ ไม้ไผ่ วานไป เครื่องยนต์นี่ อึดมากครับเครื่องรุ่นนี้ อ่ะ ถ้าเทียบกับหลายๆค่ายนี่ ถือว่าสุดยอดครับ อ๋อ ระวังจะโดนต้นมันครับ ช่วงนี้ก็วันละหมื่นครับนะสำหรับคันนี้ เฉลี่ยค่าเหนื่อยของเขานะครับ ค่าตัวสี่ล้านมีทอนครับ ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนกันยาวๆสี่สิบแปดเดือน เอส เอ็ม ก็ วาย เอ็น สิบ อาร์ เออ ว้า โอ้ได้ช้าง อร่อยแล้วครับเนี่ย ที่จริงปลูกไผ่ก็บางคนก็ปลูกครับคิดว่าจะขายหนอได้แต่ว่ามันยาก แล้วเวลาเราจ้างรถมา มาเอาออกเนี่ยโอ้เหนื่อยครับเหนื่อย กอไผ่นี่ เขาสามัคคีครับนะ รากเขาเยอะ แต่รากไม่ลึกครับนะ ไม่ยาวสั้นๆแต่ว่าเยอะ เออ แต่ถือว่าเจอของแข็งครับ โอ้ช่วงล่างเนี่ยยังว่ารถใหม่ รถใหม่ก็ใช้ไปสิบปีครับเครื่องยนต์ช่วงบนนะ แต่ว่าสายไฮดรอลิกก็สี่ปีก็อาจจะเริ่มแตกครับนะ ต้องมีการโอเวอร์ฮอน เออ มันติด ต้นมันด้วยพี่น้องก็เลยยากหน่อย เออ โอ้หายกระดกแล้วครับนะ ลงแล้วครับ ยกไหม โอ้ใช้เวลา ประมาณสิบนาทีครับนะ ขุดรากขุดรากถอนโคนเลย เอา ควานรอบๆแล้วก็งัดแล้วครับ โอ้ จะยกไปทางไหนเอ่ย เอาดึงมา โอ้ หนักเป็นตันนะเนี่ย โอ้ยต้นมันนี่อุ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ใช้แคเรียครับนะสองตัว รองรับโซ่ข้างบน ถ้าเป็นรุ่น S S M นะครับ รุ่นรุ่นรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม น้อง เอ็กซ์ เอ็ม นะ รุ่นแปด มีรุ่นหนึ่งที่ kobelco นั้นเอา roller มาวางข้างบน ไม่ค่อยดีครับนะ เพราะว่า เวลาติดโคลน โคลนเยอะๆดินเยอะๆมันมันมันไม่หมุนครับนะแต่ carrier มันหมุนอยู่อ่ะ ไต่ขึ้นถนนหน่อย โอ้จะโกยไปด้วยป่ะ เออ หลบก่อนไหมน้อง เออ ไปไหนนะ โอ้ไปทิ้งครับ โอ้โหโว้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  อ๋อ โหดอีหลีครับ โอ้โว้โว้โว้เบิ่งดากเลยพี่น้องโอ้ เรียบร้อยครับ ดึงออกไปจากนี้ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ